ใช่เขาพูดถูกอยู่แล้วไงความลับมันจะแตกเร็วๆนี้ไง นะก็พวกมึงอะนะ ที่ไอ้ตั๋วปารีสไม่พูดไอ้ควาย มาพูดแต่เรื่องอย่างนี้ เก่งเหลือเกินพอเอ่ยชื่อไอ้โรมขึ้นมาแล้วโอ้โหจะเป็นจะตาย ไอ้โรมมาเตรียมตัวได้เลยอะเที่ยวไปว่าเขาเนี่ย ดีมปีส่งปีศาจไปโทษเขาคนนู้นคนนี้สุดท้ายไม่โทษตัวเองอะมั่ว นะ มั่ว เดี๋ยวเข้าตัวหมด นะเขาบอกไอ้โรมทำงานให้ใครก็รู้อยู่แล้ว พวกนี้ใบ้หมดแล้วนี่เงียบแล้วนี่ แหมผมอย่างนี้ที่มันเอ่ยชื่อเนี่ยใครเป็นอย่างงู้นปีส่งปีศาจให้เขาฟ้องกันนะขี้แตกกันเนี่ย นะ โถ่เอ้ยรู้ไม่จริงก็มาพูดไอ้เด็กเมื่อวันซืน ไอ้พวกนี้เล่นการเมืองไม่เป็นมันไปไม่รอดหรอก เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็โดนแล้วนี่เขาแบ่งนี่ A B C แบ่งกรุ๊ปแล้วนี่ แบ่งกรุ๊ปเตรียมโดนแล้วนี่ปปช.มึงโดนแน่ๆตัดสิทธิ์ตลอด บางคนตึกถล่มด่าท่านทักษิณนั่นแหละมันบ้าไง คนมันบ้ามันไง มันอคติซะจนมันเพ้อเจ้อในสมองแม่งมีแต่คนชื่อทักษิณกับคนชื่ออุ๊งอิ๊ง ถ้ามันเจอหน้ามันไม่กล้าว่ามันคงไปกราบเท้าเลยมันกราบตีนเลยมั้ง มิได้มันรักเหลือเกินเห็นพูดแต่นายกทักษิณพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ พูดไปเรื่อยเปื่อย ไอ้พวกลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองแม่งไม่เคยโทษใครเลยไม่เคยโทษตัวแม่งเองว่าแม่งระยำแค่ไหน แต่เที่ยวไปโทษคนนู้นไปโทษคนนี้ไปโทษคนนี้ คนเราถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีเขาไม่มาเป็นผู้นำหรอกครับไม่เป็นผู้นำประเทศหรอก ดีแต่ไอ้พวกยืนเห่ายืนเห่ากันอยู่เนี่ยไอ้บนเวทีนั่นแหละไอ้นั่นใครเป็นผู้นำใครฮะนำคนไปตาย นำคนไปตกนรกกันนะไอ้พวกเนี้ย ดูหน้าตาแต่ละคนดิ หน้าตาแม่งดูไม่ได้เลยผมว่า AK9 แม่งยังน่ารักมีประโยชน์กว่าไอ้พวกนี้เลยไอ้พวกนี้ไม่ทำอะไรเลยกับประเทศชาตินั่นเขาหมาแท้ๆเป็นสุนัขแท้ๆเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ช่วยคนเข้าไปช่วยจนคนตัวเองบาดเจ็บมั่งโดนปูนกัดเท้ามั่งโดนอะไรมั่ง หมานะนั่นหมานะเขายังรู้จักช่วย แต่ไอ้พวกที่อยู่เวทีหน้าตาดำคร่ำเครียดแม่งไม่ช่วยช่วยกันทำลายบ่อนทำลายประเทศชาติ นี่แหละครับ นี่เรื่องจริง พวกไม่รู้ภัยธรรมชาติ แต่มาโทษคนแย่มากจริงครับถูกครับ อะไรฮะลุงอะไรแค่ตายยังค่ะ คุณพูดอะไรผมไม่รู้หรอกฮะผมยังไม่ตายหรอกครับ ผมตายยาก นะ ผมตายยาก เพราะผมบอกแล้วผมก็ดูแลตัวเองดีๆ ใครตายเร็วก็ถือเป็นผีรุ่นพี่ไป ใครตายช้าก็เป็นผีรุ่นน้องนะดูหนังเรื่องหลวงพี่เท่งเยอะผมอะนะ <laughs> ใครตายเร็วก็กลายเป็นผีรุ่นพี่ไปรอในนรกหรือสวรรค์ ใครตายทีหลังก็เป็นผีรุ่นน้องไป จะเจอกันในนรกในสวรรค์หรือเจอมากใครทำบาปมากแม่งก็ตกนรกเขาว่ากันไว้คำพระ ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์พญายมมาส่งลงไปนรกโลกัน นะใช่ไหม แต่อันนั้นก็เป็นคำสอนคำสั่งเพราะนั้นอยู่ไปก็ให้ทำแต่ความดีความดีแค่นั้นนะจะดีมากดีน้อยขอให้มีความดีไว้บ้าง ไม่ใช่จะเลวระยำแม่งทั้งตลอดทั้งชีวิต นะ พูดไปพูดไปผมก็พูดเรื่องจริงอะหลักศีลธรรมธรรมะผมก็พูดได้ นะ ไม่จำเป็นบางคนเนี่ย รู้สึกกตัญญูพ่อกตัญญูแม่เนี่ยบอกได้เลยกตัญญูต่อบุปการีกตัญญูต่อผู้มีพระคุณพวกนี้ก็ทำบุญดีแล้วรับรอง ตายไปไม่ตกนรกหรอกแต่ไอคนที่อยู่บางคนแม่งตกนรกทั้งเป็นหนี้เป็นสินไม่มีกินไม่มีอะไรก็นั่งเป็นหนี้หิวข้าวนี่ก็ตกนรกแล้วถ้าไม่มีเงินซื้อข้าวไปนั่งมองเขาจับจับจับเนี่ยชีวิตกำลังตกนรกกูจะหาตังค์ที่ไหนว่าไปซื้อข้าวกิน นะ <laughs> คุณบุตรกรบอกไอ้ธนาวุฒิมันไปเป็นลูกบุญธรรมนายกทักษิณตอนไหนผมก็งงกับมันนะเมื่อเช้ามันพูดอยู่ หน้าตาแม่งดำปีมันบอกมันลูกบุญธรรม แหม ไอ้สันดาน บางนี้เมื่อกี้พูดไงเวลาหิวเราอยากจะซื้อของไม่มีเงินใช้หนี้เขาจะมาทวงหนี้กูก็ตายแล้วหนีเขานี่แม่งก็ตกนรกแล้วหนีไปตกนรกเพราะกลัวเขาเจอ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอยู่แล้ว วันนี้ไม่มีจะกินแม่หิวข้าวจะแย่แล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยไม่ตังก็ไม่มีทำไงวะ กินแต่น้ำประทังไปหิวข้าวก็หิว จะให้เราทำยังไงดี หิวข้าวเราก็หิว แต่เงินไม่มีจะไปขอใครก็อายเขา ทำไงได้วะเอาวะ ชีวิตมันต้องอดหาหยิบยืมเข้ามานี่คือการตกนรกแล้ว โทรไปหาเพื่อนว่าจะได้ไหมสักซื้อข้าวสัก100ได้กินไหม ถ้ามันไม่ได้นี่คือตกนรกรอบสองแล้ว จริงๆฮะ เขาบอกว่าปี 2551 พายุนากีสทำร้ายพม่าเสียหายมาเมื่อ 17 ปีที่แล้วตอนนี้ก็แผ่นดินไหวอีกตอนนี้หนักฮะตอนนี้หนักพม่าหนักมาก นะครับนี่ฮะความสุขจริงๆแล้วก็บอกนะครับวันนี้ผมพูดแล้วและทุกคนมีกำลังใจยิ่ง FC ผมหลายๆคนเนี่ย มาเขาเรียกอะไร มาฟังผมแล้วแล้วก็เห็นไปทางเดียวกันและช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยผมก็บอกเลยครับว่า ถูกต้องที่สุดเลย ผมได้อย่างนี้ก็ภูมิใจแล้วที่จะมาช่วยกัน นะมาช่วยกันเพื่อให้เราเนี่ย ให้พนักงานเนี่ยคนที่เขาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจ ให้เราร่วมกันต่อสู้แล้วเขาก็ได้ทำงานให้อย่างเขาเรียกว่าหายเหน็ดหายเหนื่อย นะครับ นี่ก็จะถึง1 ชั่วโมงแล้วทาง TikTok นะจะถึง1 ชั่วโมงคนดูเข้ามากันเยอะแยะมากมายครับมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ช่วยกันนะเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกคน นะตัวผมเองเนี่ยผมบอกให้กำลังใจเขาทุกวันเฝ้าลุ้นอยู่ข่าวพวกนี้ ข่าวการเมืองก็การเมืองคือการเมืองแต่การเมืองมันต้องเล่นให้เป็นถ้าการเมืองแล้วเล่นมาทับถมกันอย่างนี้ไม่ถูกวิกฤตของบ้านการเมืองในฝ่ายค้านมันต้องเข้ามาช่วยต้องมีการส่งข่าวค่ะไม่ใช่คุณมาถือวิสาสะจะไปเอาข้อมูลจากภาครัฐแล้วคุณจะมาตีรัฐบาลอย่างนี้ผิดนะหน้าตัวเมียจำไว้มือไม่พายเอาส้นเท้าลาน้ำไม่ช่วยและไม่ว่าจะไปขอข้อมูลเขาเพื่อจะมาอัดรัฐบาลอย่างนี้มึงใช้ไม่ได้ งวดหน้าสูญพันธุ์ไอ้พรรคนี้ บอกให้ ไอ้เท้งด้วยระวัง งวดหน้าสูญพันธุ์ไม่มีทาง นะ และยิ่งอภิปรายแบบรังสีมันโรมเนี่ยยิ่งปลายใหญ่เลยบอกให้ เรื่องปีส่งปีศาจอะไรน่ะดินปีศาจดินแลกประเทศเนี่ยนี่ตายเลยจบ เลือกตั้งข้างหน้าสูญพันธุ์ไม่มีทางหรอก ไม่มีใครเขาเลือก ทำอะไรเนี่ยมันต้องรู้อย่าเล่นการเมืองสกปรกอย่าเล่นการเมืองเอาจิตเอาดีใส่ตัวเองเอาช่วยคนอื่น ถ้าคนมันจะได้เป็นเนี่ยมันยังไงได้เป็นแต่แรกแล้ว ที่มันไม่ได้เป็นเพราะเขาไม่มันเขาบอกแล้วไงเสียงส่วนใหญ่เขาไม่ให้มึงเป็น นะ มึงจะเลือกต่อก็เรื่องของมึงอะ ใครจะเลือกก็เรื่องของมึงกูไม่ได้ว่าเนี่ยเรื่องของมึงเสียงของมึง แต่พวกกูไม่เลือก แล้วดันมาดูกูอีกไอ้พวกตรงข้าม ก็ให้กูด่าไป คิดไม่เป็น เราต้องดูด้วยนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ แหมจะไปขอดูขอหลักฐานเขาขออย่างนี้คุณขอเขาได้ไงคุณมีสิทธิ์อะไร รัฐบาลเขายังทำอยู่เขายังดูกันอยู่ว่าใครแล้วคุณจะมาอะไรจะมาโจมตี เขาเกิดเหตุกทมคุณไปดูเมืองนนท์ไปดูปทุมไปดูตรงนี้ไปดูเลยปทุมก็มีผู้ว่าอยู่ผมก็อยู่ใกล้ปทุม ก็ดูไปถามลูกหลานผมก็อยู่ทางนั้นเป็นไง ได้ยินไหมมันเป็นงี้เป็นครับ แล้วตึกใหญ่ๆเขาเป็นไงตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวครับ แต่มีไอ้บางคนนะครับเขาเรียกออกตัวแทนอยากดัง นะหักหลังเขาแล้วอยากดัง นะหักอยากดังแต่พอว่าดังในสิ่งที่ผิดไงฮะ ได้ไม่กี่น้ำนะครับคอยดู คนพวกอัปปีจังไรอยู่กันเนี่ย เดี๋ยวความลับมันก็แตกกันเอง นะ ความลับก็แตกกันเองแหละ นี่ถ้าผมคิดไม่เป็นคนไม่ดูผมเยอะอย่างนี้เรามึงไม่เข้ามาดูผมหรอกฮะ นะฮะ ถ้าผมคิดเป็นนะผมคิดไม่เป็นนี่คนไม่ดูผมเยอะหรอก แม่หัวใจผมมาเยอะแยะหรอก นี่พูดเรื่องจริง นะโดยเฉพาะคนเสื้อแดง นะคนเสื้อแดงเขารู้ นะ ใช่เขาพูดถูกอยู่แล้วไงความลับมันจะแตกเร็วๆนี้ไง นะก็พวกมึงไงนะ ที่ไอ้ตั๋วปารีสไม่พูดไอ้ควาย มาพูดแต่เรื่องอย่างนี้ เก่งเหลือเกินพอเอ่ยชื่อไอ้โลมขึ้นมานะโอ้โหจะเป็นจะตาย ไอ้โลมมาเตรียมตัวได้เลยอะเที่ยวไปว่าเขาเนี่ย ดีมปีส่งปีศาจไปโทษเขาคนนู้นคนนี้สุดท้ายไม่โทษตัวเองอะมั่ว นะ มั่ว
The dangerous
เดี๋ยวเข้าตัวหมด
to the groups that we're dealing with now.
ใครเขาโกงเงินประกันสังคมรัฐบาลชุดไหนล่ะ คุณก็ไปทวงที่ประกันสังคมสิมาทวงอะไรผมอ่ะ ไปดิประกันสังคมเนี่ยเขาอยู่นะไป ตั้งแต่ปีไหนนะคุณไปทำนู่นว่าจะมาพูดอะไรล่ะ แหม เฮงซวย คุณมาบอกเขาโกงประกันสังคมกูก็ไปประกันสังคมแต่ใครเขาโกงเงินคุณล่ะ มาบอกอะไรผมล่ะ ใครเขารวมตัวกันไปโกง มาโถไม่มีใครเขาโกงหรอกนู่นถ้าบอกเกิดเหตุตั้งแต่คราวไหนคราวนู้นคุณก็ไปเอาทางนู้นสิ แม่คุณจะมาโทษทางนี้ นะนี่เขาเรียกว่าสันดานเห็นแก่ตัว รู้ไม่จริงแล้วบอกเขาจะโกง ไอ้พวกเห็นแก่ตัวสันดานไม่ดี แหมทำเป็นตัวเองใหญ่โอ้โหมันนั้นเขาก็ออกมาลุมแล้ว ถ้าเขาโกงเงินประกันสังคมแล้วก็คนทั้งประเทศที่เขาทำมาเอกชนบริษัทหลายคนโรงงานหลายคนเขาก็ออกกันมาแล้ว แต่นี่ไอ้บ้านี่มีคนเดียวว่ารวมตัวกันโกงเงินประกันสังคมกูก็โถ มึงสำคัญอะไร ใครเขาจะโกง ก็โถ เอ้ย ฮะเขาบอกไอ้ลมทำงานให้ใครก็รู้อยู่แล้ว พวกนี้ใบ้หมดแล้วนี่เงียบแล้วนี่ แหมผมอย่างนี้ที่มันเอ่ยชื่อเนี่ยใครเป็นอย่างงู้นปีส่งปีศาจให้เขาฟ้องกันนะขี้แตกกันเนี่ย นะ โถ่เอ้ยรู้ไม่จริงก็มาพูดไอ้เด็กเมื่อวันซืน ไอ้พวกเนี้ยเล่นการเมืองไม่เป็นมันไปไม่รอดหรอก เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็โดนแล้วนี่เขาแบ่งนี่ A B C แบ่งกรุ๊ปแล้วนี่ แบ่งกรุ๊ปเตรียมโดนแล้วนี่ปปช.มึงโดนแน่ๆตัดสิทธิ์ตลอด